รถก็แดง เสื้อก็แดง แดงหมดเลย <laughs> กับ Toyota Corolla Cross ครับ 1.8 Hybrid Smart สีแดง สีมงคลสีนี้ผูกกับดวงชะตาชีวิตใครขับสีแดงแล้วรวยมาซื้อได้เลยนะครับ ผมก็บอกนะสีแดงมันก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างหายากในตลาดหายากด้วย ขายยากด้วย เพราะสีที่ฮิตสีนิยมก็เป็นพวกสีดำสีขาว สีเทา สีฟ้านะครับสำหรับในตัวของ Cross นะ แต่ผมบอกว่าเฮ้ย body เดิมนะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นรถที่น่าใช้ราคาก็น่ารักด้วยนะครับ 1.8 Hybrid Smart รถเดิมนะ เครื่อง 1.8 อัตราการสิ้นเปลืองก็ประมาณ 20 กิโลเมตรบวกๆ จัดไปได้เลยคุณผู้ชมเดินทางใกล้เดินทางไกลขนาดก็กำลังดี อาชีพที่เน้นในเรื่องการเดินทางอาชีพที่เน้นในเรื่องของต้องแบบพบปะผู้คนแล้วก็โอ้โหขับครอสไปนะ เด่นๆเลยนะคันนี้สวยนะครับผมรอบคันเดิมสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในภายในครับ ฟังก์ชันของตัวเริ่มเขามีอะไรมาให้บ้างนะขอคิดกันด้านในก็เน้นในโทนของสีดำนะครับ แล้วก็พื้นฐานโครงสร้างก็มาจากในตัวของ Altis อยู่แล้ว ความกว้างความสะดวกสบายในห้องโดยสารเขาก็เด่นในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ เรื่องการขับขี่เขาก็โอเคเลยนะ ดีเลยนะครับ สภาพแบบนี้นะครับ ก็คือเหมาะกับตัวของสภาพถนนบ้านเรานะครับ ยกสูงหน่อยแต่ไม่ถึงขั้นแบบต้องสูงมากถึงขั้นปีนบันไดนะ แล้วก็ในตัวของจอกลางก็แสดงผลนะครับ ชัดเจนนะครับ ขนาดใหญ่เลยทีเดียวก็เดี๋ยวนี้รถปัจจุบันนี้ต้องจอประมาณนี้แหละนะครับ ใหญ่ๆแบบนี้นะครับพวงมาลัยก็เป็น multifunction มาให้ครบหน้าจอนะครับเป็น manual แล้วก็เรื่องของแอร์นะครับแล้วในเรื่องของ option ฟังก์ชันต่างๆ ก็เปิดปิดจากด้านหน้านี้ได้เลย คือปุ่มทุกอย่างเรียงตัวกันเน้นใช้งานง่ายขับขี่ดีห้องโดยสารกว้างเฮ้ยผมว่าพอแล้วนะ แถมประหยัดน้ำมันด้วยไปดูราคากันดีกว่าครับ เป็นอย่างไรบ้างนะถูกใจบอกแล้วว่าออปชันเขาก็พอนะพอสำหรับในเรื่องของการใช้งานเลยนะครับออปชันที่จำเป็นต่างๆนะครบแล้วครับผมราคามาเลยนะครับอยู่ที่ 629,000 บาทครับทักมาติดต่อมา rate ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเบอร์นี้เลยนะครับ 083-777-7747 และ 083-777-7757 มาทดลองขับได้เลย มาดูรถตัวจริงได้ที่โตโต้คาร์ครับ วันนี้สวัสดีครับ